คุณมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีครึ่งปีหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้พี่นวลในฐานะอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรได้นำความรู้และเทคนิคดีๆทางภาษีมาบอกอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณมีอาชีพดังต่อไปนี้นะคะ สี่สิบวงเล็บห้า เรื่องของค่าเช่าที่เกิดขึ้น สี่สิบวงเล็บหก เรื่องของการประกอบวิชาชีพอิสระ เช่น วิศวกร สถาปนิก นักบัญชี นักกฎหมาย การประกอบโรคศิลป์ และก็ช่างประณีตศิลป์นะคะ สี่สิบวงเล็บเจ็ดนะคะ รับเหมารวมทั้งค่าแรงและค่าของอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าไม่เข้าวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเจ็ดก็จะเป็น สี่สิบวงเล็บแปด อย่างเช่น คนค้าขายออนไลน์ หรือคนที่เปิดร้านอาหารนี้ค่ะ ถ้าเราอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ตามวงเล็บห้าถึงวงเล็บแปด รายได้ของคุณที่เกิดขึ้นนะคะ ช่วงตั้งแต่หนึ่งมกราถึงมิถุนาจะต้องนำมายื่นนะคะ ภาษีครึ่งปีที่เรียกว่าภงดเก้าสี่ค่ะสำหรับภงดเก้าสี่ที่เรียกว่าภาษีครึ่งปีอะค่ะ จะเก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ดังต่อไปนี้นะคะ คนโสดนะคะ มีเงินได้ หกหมื่น บาท คนแต่งงานแล้วมีเงินได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งก็มีเงินได้ หกหมื่น บาทขึ้นไป ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ที่บอกใช่ไหมคะ เราเองก็จะมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการที่เรียกว่าภงดเก้าสี่ คือภาษีครึ่งปี จากรายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งมกราถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ โดยจะต้องยื่นภายในวันที่ สามสิบ กันยา แต่ถ้ามีการยื่นหลังจากนั้น ถ้ายื่นไม่เกิน เจ็ด วันหลังจาก สามสิบ กันยาก็จะต้องเสียค่าปรับเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเกิน เจ็ด วันหลังจากวันที่ สามสิบ กันยาก็จะต้องเสียค่าปรับเพิ่ม สองร้อย แต่ถ้าคุณไปยื่นณวันนี้คุณยื่นเป็น e-filing หรือว่ายื่นแบบออนไลน์ตรงนี้ค่ะ จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของค่าปรับแต่ถ้าปีนี้ค่ะคุณไปยื่นแบบกระดาษเขาก็คิดค่าปรับคุณเพียงแค่ หนึ่ง บาทนะคะ ลดให้พิเศษสำหรับช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งอะค่ะคนที่มีรายได้พวกนี้ค่ะจะต้องไปยื่นเพื่อเสียภาษีครึ่งปี พอถึงเวลาปลายปีที่คุณต้องไปยื่นแบบอะคุณก็สามารถเอาตรงนี้ค่ะไปเครดิตหรือไปหักออกได้นะคะ มันจะช่วยแบ่งเบาภาระไม่ต้องไปหนักตอนสิ้นปีนะคะ และถ้าสมมติวันนี้ค่ะเราเป็นคนหนึ่งที่มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีครึ่งปีแต่เราไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วปรากฏว่าเรามียอดภาษีที่ต้องชำระค่ะ เราก็อาจจะเจอเขาคิดเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ที่เรียกว่าเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนด้วยนะคะ และนี่ค่ะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเองอะค่ะ ถ้าสมมติคุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ตามที่บอกอะค่ะ คุณก็ต้องยื่นให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเงินเพิ่มแพงๆนะคะ ถ้าคุณนะคะอยากได้รับความรู้ดีๆ ที่จะช่วยให้คุณนะคะปลอดภัยในการทำธุรกิจจากสรรพากร ก็สามารถติดตามพี่นวลได้นะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ อย่าเพิ่งจ่ายภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับพี่นวล เพราะอาจจะยังมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคิดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ